สวัสดีครับ เพ TEERED COM นะครับ ส่งอยุธยานะครับ เครื่องนี้ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread นะครับ เพ่งดูไอ้นี่ตั้งขาเลยนะ การ์ดจอ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ดูสเปค ซี พี ยู นะครับ Intel Xeon อี ห้า สองหกเก้าเจ็ด วี สอง นะครับ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread นะครับ แรม สามสิบสอง กิกนะครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อย กิกนะครับ การ์ดจอ จี เอ็กซ์ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ แปด กิกนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดานะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ หมดนะครับ ใส่ เจ็ดศูนย์ Ti ให้นะครับ แรงกว่าครับ Power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ บอร์ด เอ็กซ์ เจ็ดเก้า ครับ ซิงค์หกท่อนะครับ